เปิดนี่ เอากันสิมาใส่ฟักกันนะคะ
กีตาร์พาแซ่บ
สวัสดีค่ะ บิ๋ว กิตติมาค่ะ เจ้าของผลงานเพลงหน้าที่ฉุกเฉินค่ะ
เข่าทรุด ลงพื้นยืนอยู่ บ่ไหว หายใจ บ่ทัน สถานการณ์เข้าขั้นเจ็บหนัก
สังกัดค่ายกีตาร์เรคคอร์ดค่ะ ค่ะมื้อนี้กสิพาพี่น้องนะคะมากินข้าวอยู่ทุ่งนาค่ะมาเฮ็ดกับข้าวอยู่ทุ่งนากับเมนูในวันนี้ แกงไก่ใส่ฟักอ่อน โอ้ย ผู้ตรวจงานที่ลายแท้ อ่ะมื้อนี้นะคะวัตถุดิบหลักของเราก็จะมีไก่ มื้อนี้เรียกเป็นใน น่าจะปีกบนปีกบนของมันค่ะ ปีกบนไก่นะคะกะสิประมาณนี้น่าจะประมาณ ครึ่งโล ไก่ครึ่งโลค่ะนี่พระเอกของเราแล้วก็ นี่นางเอกของเราฟักอ่อนค่ะ ฟักนี่ซื้อมาได้ตลาดค่ะท้องน้ำมันพันได้มันพอได้เป็นหน่วย เอามาจากตลาดสด แล้วก็จะมีนี่แหละค่ะพวกเครื่องไงเอามาเฮ็ดเครื่องแกงกับที่นี้ กระเทียมหอมแดงพริกสด แล้วก็เขาเขาสิมาเฮ็ดเครื่องแกงกันผักกับบ่มีอย่างไรค่ะก็สิเป็นไอ้นี่ต้นหอม แล้วก็ ผักอีตูค่ะหรือว่าผักชีลาวนะคะหรือว่าไอ้บ่แม่นผักชีลาวว่าผิด ใบแมงลักผักอีตูบ้านเฮาเอิ้นผักอีตูค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวสิมาหั่นอันนี้ก่อนเดี๋ยวเก็บ เก็บส่วนนี้ไว้โอ้ เก็บส่วนนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเฮาสิมาจัดการกับฟักก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิมาฝานเปลือกมันก่อนนะคะ นี่ ขั้นตอนการเตรียมฟักของเรานะคะ ลมดีดีค่ะ บรรยากาศได้มากอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวอยู่ทุ่งนา ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเฮากะสิมาหั่นฟักกันค่ะหั่นเป็นชิ้นกำลังพอดีนะคะ เริ่ม เพิ่มให้มันเบิ่งสวยงามเนาะค่ะใส่อันนี้ ให้มันเบิ่งมีมิติขึ้นแน่ ให้มันดูสวยงาม ค่ะหลังจากที่เขาไอ้ฝานเปลือกนะคะแล้วก็ผ่าเครื่องอย่างเรียบร้อยแล้ววันนี้สิมาหั่นฟักให้มันเป็นพอดีคำเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเขาก็สิมาเตรียมเครื่องแกง เครื่องแกงของเขาก็สิมีหัวหอม หอมแดง กระเทียม พริกสดค่ะ พริกสดเท่านั้นนะพี่น้องมันจังสีแซ่บค่ะ อ่ะ เตรียมตำเลยค่ะ วานกระเทียมลงไป ตามด้วย หอมแดง ใส่ลงไป ใส่หลายๆแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย แล้วก็นี่ค่ะ เกลือ เทลงไปค่ะ ตำค่ะบัดนี้เขาเตรียมวัสดุวัตวัตถุดิบยังเบิดแล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้องเขาอาจสิมาเตรียมแกงเตรียมนี่เลยค่ะก่อนอื่นที่สิได้แกง ขั่วมะขั่วพริกแกงกับขั่วไก่มันสุกก่อนค่ะ นี่น้ำมันเทลงไป น้ำมันลงไปเสร็จแล้ว เตรียมพริกแกงที่เขาตำไว้ค่ะ เอามาขั่วเอามาผัดให้มัน หอมก่อน อันนี้เขาสิใส่เครื่องแกงค่ะพริกแกงที่เขาตำไว้บางหั่น ใส่ลงไป ขั่วให้มันหอมก่อนนะคะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง พอพริกแกงเขาสุกได้ที่แล้วนี่ค่ะ ใส่พระเอกของเขาก็คือไก่ลงไปขั่วนำกันกับพริก แล้วก็ตามด้วย ตะไคร้ ใส่ลงไป เอาถ่ายเนื้อไก่สุกจักหน่อยกัน แล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ หอมห่วยห่วย นี่แต่เสียบใช่ปะ อืมหอม อย่าลืมเข้าไปดูนะคะ เพลงหน้าที่ฉุกเฉินค่ะ ทางช่อง YouTube ของค่ายกีตาร์เรคคอร์ดนะคะฝากผลงานเพลงเจ้าของฝากผลงานเจ้าของอยากหน่อย
เล่าให้ฟังสักท่อนหน่อยครับ
ร้องให้ฟังสักท่อนเหรอ เดี๋ยวต้องห่างๆหมอว่าเดี๋ยวน้ำลายฟงใส่ เขาสุด ลงพื้นยืนอยู่ บ่ไหว หายใจ บ่ทัน สถานการณ์ตะเกียบจัง
เสียบเบิ้ลครับใกล้ใหม่แล้วครับใกล้ใหม่แล้ว
เขา ใกล้ไหม โคเลโคเลโคเลแล้วนะคะแล้วก็ร้อยเนื้อไก่สุกจากหน่อยนึงเดี๋ยวสีมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไป พอเขาขัวไก่สุกแล้วประมาณนึงนะคะพี่น้องเขาก็สิมาเติมน้ำกันค่ะน้ำที่เขาใส่ก็สิเป็นน้ำนี่เลยค่ะน้ำตากีตาร์เรคคอร์ดน้ำดื่มน้ำดีน้ำสะอาดต้องกีต้าร์เรคคอร์ด <laughs> ไม่ได้โฆษณาได้ค่ะ
มีขายบ่ครับ
บ่มีขายค่ะมีแต่แจกเทน้ำลงไปค่ะใส่เขาสิใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่งเทลงไป เริ่มแกงแล้วได้เป็น อีกขวดหนึ่งว่ามันบ่พอ น่าจะบ่พอขวดดอกใส่อีกจะครึ่งขวดก็พอดอก แหม เอาเบิ่งใกล้ๆเอาเบิ่งใกล้ๆ ค่ะพอเทน้ำลงไปแล้วเนาะค่ะรอให้น้ำมัน เดือดจักหน่อยนึงห่วยห่วยห่วย มีหอดขี้โอ้มีหอดมีหอดแง่แล้วสิบอก แง่ตัวใหญ่ใหญ่ สมบูรณ์นี่แล่นไปแล่นมาอยู่แถวนี้แง่ ขั้นตอนนี้นะคะเทน้ำใส่ลงไปแล้วนะคะเขาสิเริ่มแกงแล้วเด้บัดนี้หลังจากที่เขาขัวไก่แล้วเขาสิเริ่มแกงแล้วเด้บัดนี้สิเริ่มใส่พวกเครื่องปรุงเครื่องนัว เดี๋ยวเขารอให้น้ำมันนั่นนี่จากหน่อยก่อนน้ำมันร้อนจากหน่อยก่อนให้มันฟดบุ๊บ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 จากหน่อยก่อน ตอนนี้น้ำกะฟดได้ที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเขากะสิมาใส่เครื่องปรุงนี่ล่ะฉากสำคัญที่สิตัดสินว่าแกงมันสิแซ่บบ่แซ่บมันอยู่ตรงนี้ล่ะ อย่างแรกที่จะใส่นะจ๊ะ ผงชูรสค่ะใส่ลงไป รสดีค่ะ ลวกน้ำปลา ไปเลยที่ขาดไม่ได้สำคัญที่สุดน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ เทหาดลงไปค่ะ แสบตา เป็นนี่ เอาไงสิมาใส่ฟ้ากันนะคะ แสบตาควันทูเขาตา ใส่เลยค่ะ ใกล้สิเป็นความจริงแล้วค่ะ แกงไก่ใส่ฝักอ่อน
อื้อหือทีเด็ดเลย
เขาใส่อีหยังลงไปเบิดแล้วมันบ่คะก็สิรอให้ฝักมันสุกจากหน่อย แล้วเขาก็สิมาใส่ผักกัน ในช่วงปิดท้ายค่ะ สุกได้ที่แล้วค่ะไก่กับฟักเขาใส่แล้วนะคะวันนี้เขาก็สิมาใส่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว สิมาใส่ต้นหอมกัน ใส่เครื่องเคียงไงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นไงค่ะเป็นแต่แซ่บป่ะพี่น้อง
อื้อหือทีเด็ดเลย
ค่ะ มาที่นี่พอเราใส่ต้นหอมแล้วเราก็สิมาใส่ไอ้ ผักอีตูลาวเนาะค่ะหรือว่าใบแมงลักนะคะเป็นการเสร็จสิ้นพิธี เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน มันทอนอยู่มันขาดเสียแล้วล่ะ
อื้อหือทีเด็ดเลย
แซ่บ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  ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะเป็นยังไงค่ะหน้าตาแกงไก่ใส่ฟักอ่อนค่ะสูตรแบบสูตรอีสานเด้อค่ะใส่ปลาร้าพร้อม เฮากับสิมากินกันเลยนะคะพี่น้องนี่ข้าวเหนียว โป๊ก ชิมน้ำก่อน ปอนมันมันห่อนมันดาดปาก ชิมตอนฟักก่อน โอ้ โอ้ย น้ำหวาน ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอฝากผลงานก่อนกันแล้วกันค่ะกับผลงานของบิวเองนะคะทางช่อง YouTube ของช่อง Guitar Record นะคะบอกว่าจะเป็นซิงเกิลนะคะซิงเกิลแรกที่ปล่อยไปก็คือเพลงนาทีฉุกเฉิน แล้วก็พบกันแน่นอนค่ะเร็วๆนี้กับผลงานเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่นะคะของบิวเองนะคะรอติดตามได้เลยนะคะเร็วๆนี้แน่นอนนะคะแล้วก็ ฝากช่อง Guitar Record Indie นะคะฝากศิลปินทุกท่านในค่ายนะคะหลายๆท่านนะคะมาที่เป็น cover เพลงนะคะทางช่อง Guitar Record Indie นะคะแล้วก็ ใหม่ล่าสุดกับรายการนี้เลย กีตาร์พาแซ่บ ในก็วันนี้ก็ฝากด้วยนะคะกับการทำอาหารออกสื่อครั้งแรก <laughs> อาจจะเป็นเครื่องๆเขินๆแน่นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะกับ แกงไก่ใส่ฟักอ่อนของบิวกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อมเดี๋ยว ก็ขอปิดรายการเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวขอกินต่อกันแล้วกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ